สวัสดีครับผมครรชิต ครับผม สวัสดีครับผมครรชิตนะครับทีมงานแทรกเตอร์ดำนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตรถมือสองนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ และกี่แรงม้าบ้างนะครับพร้อมอุปกรณ์อะไรนะครับ และราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มจากคันแรกเลยนะครับเป็นNT 554นะครับ54แรงม้านะครับ นี่เราตรวจเช็คให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของเหลวทุกจุดนะครับคานหน้าน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกนะครับคันนี้คันที่หนึ่งนะครับ54แรง นะครับ ลืมบอกไว้ครับคันนี้800กว่าชั่วโมงนะครับผม มาคันนี้นะครับเป็น NT 554เหมือนกันนะครับ ดูยางดูใบด้านหน้านะครับแล้วทำสีเก็บสีให้เรียบร้อย นะครับยางนะครับ NT 554เช่นกันนะครับ เรื่องของเหลวไม่ต้องกลัวเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วนะครับทุกคัน พร้อมใช้งานเลย คันถัดมานะครับ จะเป็น NT 540นะครับ AW ก็คือขยายฐานล้อได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ 40แรง นะครับ สภาพสวยๆกันเลยครับ สวยๆกันเลยนะครับ ถัดมาครับถัดมาเช่นกัน ก็เป็น NT 540นะครับเหมือนกันนะครับ ดูยางนะครับยาง นะครับ สวยๆ AW เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูเรามีหลายคันให้เลือกนะครับมีหลายคันให้เลือก ตัวถัดมาก็เป็น NT 554 54แรงม้านะครับ เช่นกันนะครับ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนนะครับทักมาหาได้นะครับ ที่ Facebook หรือแอดไลน์มาได้นะครับ Facebook ก็ผมครรชิต ครับผมนะครับ หรือโทรสายตรงมาเลยครับ 0910261897 นะครับ หรือใครหาคูโบต้าอยู่เราก็มีนะครับเป็นL4018 นะครับ40แรงม้า นะครับจากค่ายคูโบต้านะครับ อันนี้เราให้ดูตัวรถใบดัน ทั้งหมดนะครับ ทั้ง หลายๆคันหลายๆรุ่นนะครับตัวนี้ สำหรับคันนี้ มาอีกคัน ตัวนี้เลยครับ NT 540นะครับ นะครับ ผานมือสองนะครับอุปกรณ์มือสองเรามีให้นะครับเลือกได้นะครับเลือกได้ ถ้าออกจากเราแทรกเตอร์ดำนะครับ จะออกเป็นผานมือสองอุปกรณ์มือสองหรือเอาอุปกรณ์ใหม่รถมือสองก็มีนะครับ ก็ NT540 นะครับ อันนี้เราแต่งโชว์นะครับเป็นมีการ์ดหน้านะครับกรองเปียกท่อไอเสียนะครับเป็นปลายท่อไอเสียนะครับ นะครับ ตัวนี้ ยางสวยๆนะครับเป็น AW เหมือนกันนะครับรุ่นขยายฐานล้อได้ นะครับ ถัดมานะครับ เป็น54แรงม้าเหมือนกันนะครับเป็น54แรงม้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถูกใจท่านไหนเลือกได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ นะครับจะเกาะอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นผานโรตารี่นะครับหางตัดหญ้านะครับเรามีให้ครบนะครับผานก็จะเป็นมือหนึ่งมือสองมีให้เลือกนะครับ ผาน เราจะมีทั้ง มือหนึ่งของแทรกเตอร์ดำนะครับ หรือจะเป็นLCS นะครับมีให้เลือกนะครับผานใหม่ผาน มือสอง โรตารี่เราก็มีนะครับ อยาก ใช้ตัวรถพร้อมอุปกรณ์อะไรบ้างบอกได้นะครับทักมาได้สอบถามได้ครับ หางตัดหญ้าเราก็มีตั้งแต่เมตร1เมตรนะครับเมตร20
เมตร40นะครับมีทั้ง แทรกเตอร์ดำและ LCS นะครับ ตัวนี้ อย่างตัวนี้นะครับ
เราติดโชว์นะครับนี่เราติด โชว์ ติดโรตารี่นะครับแล้วก็หางตัดหญ้า นะครับตัดหญ้าตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับสามารถตัดต้นมันได้ใครทำไร่มันอยู่หรือสวนคล้องไปสามารถตัดต้นมันได้นะครับ ล้อใหญ่นะครับมีสลิปคาให้นะครับ นะครับ สนใจไม่ว่าจะเป็นรถ หรืออุปกรณ์มือหนึ่งมือสองเรามีครบนะครับ ถ้ามือสองจะเป็นสีส้มสีน้ำเงินนะครับเรามี
ให้นะครับถ้าสีน้ำเงินจะอยู่ด้านหลังผมนะครับด้านนี้ นี่นะครับ ทางโรตารี่
ที่ผานพวนผานบุกเบิกนะครับมีทุกรุ่น ส่วนนี้จะเป็นรถใหม่นะครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ อย่างไรผมก็ครรชิตนะครับถ้าอยากมาดูรถกันนะครับมาได้ที่ศูนย์อิเซกิกำแพงเพชรนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาทอำเภอขานุนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับหรือถ้ามาไม่ถูกปักหมุดที่ GPS มาได้เลยครับว่าอิเซกิกำแพงเพชรนะครับ หรือโทรสายตรงผมได้ที่เบอร์ 0910261897 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KanchitChanel ให้ผมด้วยนะครับ อย่างไรวันนี้ผมครรชิตนะครับ ทีมงานแทรกเตอร์ดำขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ